สวัสดีค่ะ หน้า แปดสิบสี่ นะคะ การเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้ในส่วนของนาฬิกามาเพื่อที่จะบอกเวลาและก็ภาพกิจกรรมนะคะ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลที่เขาให้มาเขียนบันทึกกิจกรรมได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆเนี่ยออกเดินทางเวลาเท่าไหร่นะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดค่ะแต่ยังไม่ถึงเลขแปดนะคะ ดังนั้นคือ เจ็ดนาฬิกานะคะ ส่วนเข็มยาวอยู่ตรงเลขหก ก็แสดงว่าเป็น เจ็ดนาฬิกากับอีก สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่สองนะคะ เข้าร่วมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เข็มสั้นอยู่เลขเก้านะคะ พอดีเลยก็จะเป็น เก้านาฬิกานะคะ ส่วนเข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ ก็จะเป็น เก้านาฬิกาตรงเลยนะคะ รูปต่อไปค่ะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสองนะคะ ยังไม่ถึงเลขสิบสอง ดังนั้นคือ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ส่วนนาทีค่ะ ดูเข็มยาวค่ะ เข็มยาวอยู่ตรงเลขหก ก็เลยได้เป็น สามสิบ นาที ข้อนี้ก็เลยเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปค่ะ เข้าชมสวนสัตว์นะคะเข็มสั้นอยู่ตรงเลขหนึ่งพอดีนะคะ ส่วนเข็มยาวอยู่เลขสิบสองเป๊ะเลย ดังนั้น เข้าชมสวนสัตว์ก็จะเป็นเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ เดินทางกลับบ้านค่ะ เรามาดูกัน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสามนะคะ ยังไม่ถึงเลขสามเนาะ แสดงว่าเลขสอง แต่ถ้าเราจะบอกว่า สองนาฬิกามันก็จะดึกไปนะคะ ดังนั้นมันจะเป็นช่วงระยะเวลากลางวันนะคะตรงนี้เป็น สิบสอง ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบสาม สิบสี่ แสดงว่าคือ สิบสี่นาฬิกากับ กี่นาทีคะ ตรงเลขหกก็คือ สามสิบ นาทีนะคะ ก็คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีเนี่ย เด็กเดินทางกลับนะคะ ต่อไปค่ะ ถึงโรงเรียนนะคะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้านะคะ ยังไม่ถึงเลขห้านะคะ แสดงว่าเลขสี่ถ้าเราจะบอกว่า สี่นาฬิกามันก็เป็นเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นเวลากลางวันนะคะ ตรงนี้จะเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็คือ สิบหกนาฬิกานะคะ ส่วนนาทีค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ก็คือ สิบห้า นาทีนะคะ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึงโรงเรียนค่ะ เมื่อเราได้แล้วได้เวลาแล้วนะคะ เราก็สามารถเขียนบันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้แล้วนะคะ เขาให้ตัวอย่างมาว่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีออกเดินทางนะคะ ก็คือรูปแรกเนาะ ต่อไปรูปที่สองค่ะ เก้านาฬิกาเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ่ะ เราก็เขียนเลยนะคะว่า เก้านาฬิกาค่ะ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เข้าชม พิพิธภัณฑ์นะคะ สัตว์น้ำค่ะ ต่อไปนะคะ พอเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเสร็จแล้ว ก็จะมาพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เราก็จะได้ว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ ต่อไปนะคะ พอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ สิบสามนาฬิกานะคะ สิบสามนาฬิกาเด็กๆก็จะเข้าชมสวนสัตว์นะคะ เราก็เขียนค่ะ สิบสามนาฬิกา เข้าชมสวนสัตว์ค่ะ เมื่อเข้าชมสวนสัตว์เสร็จแล้วนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเด็กๆก็จะเดินทางกลับค่ะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เดินทางกลับ กิจกรรมต่อไปนะคะก็ถึงโรงเรียนนะคะ สิบหกนาฬิกานะคะ สิบห้านาทีนะคะ คุณครูพูดผิด สิบห้านาที ถึงโรงเรียน ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับบันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ